ครับจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าคางยื่นหรือว่ากระดูกขากรรไกรล่างยื่นเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาประเมินกันก่อนว่ากระดูกขากรรไกรที่ยื่นเนี่ยยื่นมากหรือว่าน้อยแค่ไหนในกรณีที่กระดูกขากรรไกรล่างยื่นมากๆแล้วก็มีการเรียงตัวของฟันล่างเนี่ยคล่อมฟันบนไปหมดเลยโดยสมบูรณ์กรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะใช้การจัดฟันอย่างเดียวในการแก้ไขได้ครับต้องใช้การจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดกระดูกขากรรไกรในการแก้ปัญหานี้ครับแต่ในกรณีที่ ขากรรไกรล่างยื่นเพียงเล็กน้อยหรือว่ามีฟันหน้าล่างยื่นคล่อมฟันหน้าบนกรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะใช้การจัดฟันเพียงอย่างเดียวเนี่ยช่วยดึงฟันหน้าล่างเนี่ยเข้ามาอยู่เพื่อให้ฟันหน้าบนเนี่ยคล่อมฟันหน้าล่างได้ตามปกติก็จะช่วยที่จะทำให้ริมฝีปากล่างเนี่ยถอยเข้ามานิดนึงโปรไฟล์หน้าด้านข้างก็จะดีขึ้นครับแต่ว่าไม่สามารถปรับเยอะๆได้นะครับเพราะว่าถ้าขากรรไกรล่างยื่นเยอะๆเนี่ยยังไงก็จะต้องทำการจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดกระดูกขากรรไกรครับ